เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ๆ แต่ทุกคนน่ะก็ใช้เวลาให้กับพวกเรา ก็เลยขอบคุณมากๆแบบ
ใช่
มันไม่ใช่แค่แบบมาหาค่ะแต่ว่ามันคือเตรียมการ
จริงคือทุกคนก็
มีแผนการ
เออมีทุกคนมีชีวิตที่ทุกคนต้องใช้แต่คือสละมาทำคาเฟ่ให้ใช่โอเคมาก
ชามีความรักเยอะๆเลย แล้วก็ขอให้รักกันนานๆ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะคุณหมอกำลัง
ขอบคุณครับที่อายุครบสองร้อยปีละ